พิธีกรครับคุณรู้สึกยังไงที่น็อตตากล้องเราหายไปครับ
ตากล้องสำรอง
ไอ้น็อตกรวิทย์ตากล้องเราหายไปครับ
ตากล้องสำรอง
ดีใจอ่ะ ดีใจครับ ที่เขาไม่มาว่าผมจะได้นั่งสบายสบาย
ทำ ไม่ห่วงเพื่อนเขาเหรอครับเพื่อนเขาเป็นไส้ติ่งอะครับ
ไม่ครับเรื่องของเขา
กูถ่ายเอง
อ่ะ
มาซี อี โอ บ้าง
ผมนะครับรู้สึกว่า รู้สึกเสียใจมากที่เพื่อนต้องไป ไปถามถามเฉพาะคนที่อยู่ในรายการเรามากมากตัวประกอบ
เดียว
คุณรู้สึกยังไงที่น็อตกรวิทย์ต้อง
มืดมืดมืด
ไปเป็นโรคไส้ติ่งครับ ที่เป็นไส้ติ่งไม่ได้มาโรงเรียนนะ
ผม ผมก็ว่าเขาคิดมากเกินเขาก็เลยไส้ติ่งแดกไปนะครับ
มึงอะรู้สึกสงสารหรือว่าอะไร
รู้สึกสมเพชนะครับก็ดีแล้วนะที่เป็นแบบนั้นครับ
ไม่ต้องมึงไม่ได้อยู่ในรายการเว้ย
เออ
ไปต่อ
ไป
ของตาของตาของตา เอาครับตา
ตา ไอเชียต้าหยุดเกมก่อนคุณรู้สึกยังไงครับที่เพื่อนคุณต้องหายไปกรวิทย์ครับที่เขาเป็นไส้ติ่งต้องหยุดก่อนนะครับ
อ๋อ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมผมว่าเขาก็เป็นไส้ติ่งนั่นแหละครับเขาถึงนอนโรงพยาบาลถ้าเขาไม่นอนโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้เป็นครับ
เออไป คุณรู้สึกยังไงที่เพื่อนกรวิทย์ต้องไปครับที่เขาเอ้ยไม่ได้ไปที่เขาต้องไปโรงพยาบาลครับที่เขาเป็นไส้ติ่งครับ
กินน้ำโค้กเยอะเกินครับ
แล้วคุณบอกรู้สึกยังไงไม่ได้ถามว่าเป็นยังไง
สึกเครียด
รู้สึกเสียใจ
มารู้สึกว่าคนน้อยเกินถามคนอื่นแล้วกัน
เฮ้ยกูมาแหละ
มา
ไม่
มึงมึงรู้สึกยังไงที่เฮียน็อตต้อง
ก็รู้สึกเออไม่ไม่เป็นก็บอกว่าเดี๋ยวกู
บอกว่าเดี๋ยวไก่หาย
รู้สึกเสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเยี่ยมหน้าเออ
รู้สึกดีใจ
คลิปนี้ฝากถึงน็อตหน้าเออ
ปิดนะ
รู้สึกดีใจ
มึงไม่โว้ย
ว่าเดี๋ยวกูหายแล้วโอเค เอาละความคิดเห็นอันนี้ขอส่งไปให้น็อตด้วยนะครับ